สวัสดีครับ วันนี้มีอุปกรณ์ที่น่าสนใจมาให้ชมอีกตัวหนึ่ง ตามที่เขาเขียนไว้เลย telescope กล้องส่องทางไกล แต่ตัวนี้จะเป็นกล้องตาเดียว โรงงานตรานกอินทรีเนี่ยมีเป็นแบบเยอะแยะเลย เจ้านี้เมื่อก่อนนี้ก็เติบโตมาจากบอกตรงๆว่าเป็น Copy and Develop เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นแบรนด์ของตัวเขาเอง มีเอกลักษณ์ของเขาพอสมควร ถ้าเป็นของโรงงานนี้แท้ๆนะ กล่องเขาจะพิมพ์เป็นฮอลโลแกรมเลย ถ้าเป็นของ Copy อีกทีหนึ่งจะไม่มีโฮโลแกรม ส่องเอียงๆแล้วมันจะหมุนได้เป็นลายโฮโลแกรมเลย กล้องส่องทางไกลก็ไว้ส่องอะไรที่มันอยู่ไกลๆ เกินระยะกว่าที่สายตาเราจะมองเห็นปกติ ก็ใช้ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น monocular กล้องตาเดียว เราไม่ได้ใช้เนิ่นนาน ไม่ได้ดูกันเป็นล่ำเป็นสัน ใช้นิดๆหน่อยๆ ก็ใช้แค่ monocular ก็พอ เวอร์ชั่นของปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เนี่ย เขาจะมีเพิ่มเติมมานิดนึงก็คือเปิดกล่องมา จะเจออุปกรณ์อีกสองอย่าง เอกสารเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษมานิดนึง ผ้า ไมโครไฟเบอร์ ชิ้นเล็กๆนะรุ่นนี้เป็นรุ่นประหยัดราคาย่อมเยา ก็จะมีอย่างนี้ฮะพลาสติกมา ตรงนี้จะเป็นกระบอกโฟกัส เดี๋ยวดูที่เขาให้มาเพิ่มเติมจากเวอร์ชันเดิมก่อนก็จะมีขาตั้งกล้องเล็กๆ ทำไมเขาต้องมีขาตั้งเล็กๆให้มา เพราะว่า เขาแถมไอ้ตัวนี้มาให้ด้วยไงครับ phone holder ก็คือตัวจับกับโทรศัพท์มือถือ เราใช้จับโทรศัพท์มือถือเข้าไปแล้วตรงนี้เอาไปทาบที่บริเวณ กล้องของโทรศัพท์ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไป ทำให้โทรศัพท์เราถ่ายภาพระยะไกลได้ เหมือนมีเลนส์ telephoto ดึงภาพไกลๆเข้ามา field สิบแปด องศาก็คือองศาในการ มองเห็นภาพเนี่ย สิบแปด องศา บีบองศาการมองให้แคบลง สิบหกคูณห้าสิบสอง นี่ สิบหก นี่หมายถึงอัตราการขยายของเขานะ สิบหก เท่า คูณห้าสิบสอง ก็คือ ห้าสิบสอง เขาจะเป็นระยะของ ความโตของเลนส์ชิ้นหน้า ซึ่งอันนี้เขาจะแอบ ลักไก่ความเป็นมาตรฐานมานิดนึง นะ สิบหกคูณห้าสิบสอง ถ้าเป็นของมาตรฐานจริงๆเนี่ยเขาจะนับแค่ เขาจะวัดแค่ชิ้นเลนส์นะครับ เขาจะวัดแค่ diameter หรือเส้นผ่าศูนย์กลางของชิ้นเลนส์ด้านหน้า ตอนนี้ถ้านับแค่ diameter หรือเส้นผ่าศูนย์กลางของเลนส์ชิ้นหน้าจริงๆ ก็จะได้ประมาณ สี่สิบ สามสิบเก้าจุดแปด มม นะ ก็ไม่ไม่ได้ถึง ห้าสิบสอง จริงๆ เพราะว่า ห้าสิบสอง เนี่ยเขาวัดกินขอบยางตรงนี้เข้าไปด้วย <laughs> ก็เป็นเป็นเทคนิคของของการตั้งชื่อชื่อรุ่นเขา ในด้านของกำลังขยายจริงๆ ตัวนี้เท่าที่ ประเมินดูน่าจะประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง เท่านะครับ ตรงนี้เป็นกระบอกหมุนโฟกัส เวลาหมุนเนี่ยเลนส์เคลื่อนเข้าเคลื่อนออกได้ เลนส์ชิ้นหน้าเป็น multi-coat ป้องกันแสงรบกวน วงแหวนตัวหลังเนี่ยที่มีเครื่องหมาย บวกลบก็คือปรับสายตา บางคนสายตาสั้นสายตายาว มีการปรับแก้ diopter ตรงนี้นิดหนึ่ง แล้วตรงนี้เนี่ยจะเป็นยางป้องกันไม่ให้ชิ้นเลนส์เนี่ยมาโดน ตาหรือโดนแว่นบางทีมันถ้าไม่มีตรงนี้มันตรงนี้ มันจะมาโดน ตาเราแล้วทำให้เลนส์เลอะนะหรือบางทีถ้าเราใส่แว่นก็ทำให้แว่นเป็นรอยอะไรพวกนี้นะ ตัว body เนี่ย หุ้มด้วยยางทั้งตัวเลยก็กันน้ำได้พอสมควรนะวงแหวนปรับโฟกัสก็ smooth ดี วงแหวนปรับ แก้ diopter สายตาก็โอเคนะครับตรงนี้จะมีช่องสำหรับใส่ stud เกลียวตัวนี้เอาไว้สำหรับคล้องสายคล้องมือเป็นพลาสติกนะเป็นไนลอนตรงนี้ก็เป็นเกลียวขนาดสองหุน ใส่ขาตั้งกล้องแบบนี้ได้เลย เวลาใส่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเดี๋ยวปีนเกลียวแล้วจะเสียเพราะว่าเกลียวด้านในนี่เป็นไนลอนเป็นพลาสติกตรงนี้มันเป็นเกลียวโลหะขาตั้งก็ดีเหมือนกันไม่ใหญ่มากหรือว่าจะไปใช้กับขาตั้งกล้องธรรมดาก็ใช้ได้ขาตั้งกล้องทั่วๆไปก็ใช้เกลียวขนาดสองหุนหนึ่งส่วนสี่นิ้วแบบนี้เหมือนกันเป็นมาตรฐานถ้าไม่ได้ใช้เราก็ใส่ตัวนี้คืนไว้เหมือนเดิมน้ำหนักไม่เยอะชั่งดูก่อนสองร้อยสามสิบห้ากรัม เท่านั้นเอง มีซองพก สำหรับติดกับเข็มขัดก็ได้หรือว่าจะใส่ไว้ในเป้ไว้ในกระเป๋าอะไรก็ได้ล่าสุดเนี่ยเขามีแถมตัวจับโทรศัพท์มือถือมาให้ด้วยวิธีใช้มันก็เดี๋ยวทำให้ดูมือถือสมัยนี้ก็มีกล้องขั้นแรกเลยแนะนำให้ถอดเคสก่อนพอถอดเคสออกแล้วก็จับ ตรงนี้มันจะเป็นเกลียวตัวเดียวแล้วก็ขยับตรงนี้ได้ตามความกว้างแคบของโทรศัพท์เรา เราก็จับลงไปให้แน่นๆเลยจับในตำแหน่งที่ใกล้เลนส์ที่สุดตรงไหนใกล้เลนส์ที่สุดอ่ะตรงนี้ แล้วก็บีบอันนี้เข้ามาแล้วก็เล็ง เล็งตรงช่องตรงถ้วยใบนี้นะครับให้อยู่ตรงกลางเลนส์ที่สุดเท่าที่จะทำได้อีกมือหนึ่งนี้เราก็บีบเสร็จแล้วเราก็ล็อกบิด เกลียวตัวนี้เข้าไปให้แน่นตรงนี้สังเกตดูนะครับว่าจะต้อง ได้ center กับเลนส์โดยประมาณ จับล็อกตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับ รักษาตำแหน่งระยะตรงนี้ให้ดีเลย แล้วก็บิดให้แน่น อ้าวพอแน่นแล้วตรงนี้จะ fix ดีแล้วเราก็เสียบอันนี้เข้าไปเลยมันก็จะได้ระยะ ได้เฟรมพอดีคือเฟรมต้องเป็นวงกลมแบบนี้นะครับพอดีผมอยู่ในระยะที่มันใกล้มันโฟกัสไม่ได้ ถ้าเห็นว่ามันมีเหลื่อมไม่ไม่เป็นวงกลม อันนี้ก็แสดงว่ายังใช้ไม่ได้ต้องปรับ อีกนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวภาพประมาณไหนเดี๋ยวไปดูกลางแจ้งกันอีกทีจะให้เห็นชัดๆนะครับเวลาจับให้จับที่ตัวกล้องส่องทางไกลนะฮะตัวเลนส์กล้องส่องทางไกลอย่าไปจับที่มือถือเพราะว่าน้ำหนักของไอ้นี่มันจะถ่วงข้างหน้า หรือถ้าเรา ไม่อยากถือเราจะเอาไปใส่กับขาตั้งกล้องเราก็ถอด ถอดตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป หรือถ้าใครมีขาตั้งกล้องแบบเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยแบบนี้เบาๆเอาไปใช้งานเวลาเดินทางอยู่แล้วก็ถือโอกาสเอาไปใช้ได้เลยบิดตัวนี้เข้าไปกับขาตั้งกล้องก่อนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาโทรศัพท์ที่ติดกับ holder แล้วเนี่ยมาใส่เข้าไปทีหลังก็ได้เหมือนกันดันเข้าไปให้สุดเลยนะฮะก็จะได้หน้าตา ประมาณนี้อ้าวเดี๋ยวเราไปดูภาพที่จะได้จากการใช้กล้องตัวนี้ถ่ายกันนะครับ เรามาตั้งกล้องดูกันเลยนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเท่ดีเหมือนกันตอนนี้เราดูที่หน้าจอมือถือจะเห็นโลโก้ของคอนโดที่อยู่ห่างออกไปประมาณสี่ร้อยเมตรเห็นประมาณนี้จะเห็นเป็นกลมๆเหมือนกับตาเรามองเห็นแหละครับ คราวนี้ลองไปดูระยะจริง ของคอนโดที่เห็นลิบๆอยู่ตรงตรงกลางภาพข้างหน้านู้นเลยนะครับ ประมาณสี่ร้อยเมตรจากตรงนี้ไป มองไม่เห็นโลโก้ ผ่านกล้องแล้วก็เห็นมาประมาณนี้ มุมภาพมันแคบลงอยู่แล้วครับเพราะว่าบีบองศาในการรับภาพให้แคบลงเพื่อให้ เห็นได้ไกลขึ้นทีนี้ถ้าเราลองปรับเป็นโหมดวิดีโอมันจะยิ่ง crop ภาพเข้ามาใกล้ใหญ่เลยอย่างนี้นะครับถ้าจะถ่ายวิดีโอก็ได้หรือว่าจะถ่ายเป็น photo ก็อันนี้ มุมภาพมันไม่เท่ากันอยู่แล้วฮะ วิดีโอกับภาพนิ่ง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับของการใช้ กล้องส่องตัวนี้ หลังจากที่ได้ไปลองใช้งานจริงๆมาแล้ว ก็พบว่าใช้งานง่ายดีระยะชัดตั้งแต่เกินร้อยเมตรขึ้นไปเนี่ยบิดไว้สุดที่ infinity เลยเนี่ยชัดทุกย่านเลยแทบจะไม่ต้องหมุนหาโฟกัสอีกแล้วส่วนใหญ่แล้วชัดตลอด ค่าไดอะแปเตอร์นี่ก็ตั้งตามสายตาของท่านเองผมสายตายาวผมจะตั้งทางบวกใครสายตาสั้นก็ตั้งทางลบถ้าใส่แว่นมองอยู่แล้วก็ตั้งตรงกลางใช้ได้ดีมองชัดติดกับมือถือแล้วก็ได้ภาพดึงเข้ามาได้ใกล้อย่างเห็นได้ชัดเลยตามตัวอย่างภาพที่ให้ดูเนี่ยนะครับทีนี้มาดูข้อสังเกตนิดหนึ่งเวลาใช้งานไอ้เจ้าตัว phone holder เนี่ยต้องจับแข็งแรงนิดนึงนะตั้งอกตั้งใจบิดตั้งใจจับกันหน่อยใช้ได้จริงฮะแต่ว่าต้องออกแรงหน่อยออกแรงบิดกันหนักๆหน่อยขาตั้งที่แถมมา ไม่ค่อยดีนักนะถ้าใช้ขาตั้งพอแก้ขัดได้แต่ว่าต้องตั้งอยู่บน อะไรอีกทีหนึ่งเพราะตัวมันเตี้ยมากมันไม่สามารถที่จะเอาไว้ ใช้งานจริงจังได้แก้ขัดได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องแนะนำแล้วก็เป็นข้อสังเกตที่ต้องระวังก็คือเวลาเราถอดสตัดเกลียวตัวนี้มาแล้วเนี่ยถ้าเลิกใช้แล้วคุณจะรีบใส่เข้าไปอย่างเดิมนะเพราะว่ามันเป็นช่องทางที่อาจจะทำให้ฝุ่นมันเข้าไปใน ตัวเลนส์ได้ ใส่ไว้กันฝุ่นด้วยแล้วก็อย่าไปแกว่งไว้อะไรมากนะครับเพราะว่ามันเป็นไนล่อนอย่างดีเหนียวเหนียวก็จริงแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะ แตกหักได้เหมือนกัน ยังไงก็ระมัดระวังไว้นะครับช่วยช่วยประคับประคองนิดนึงก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับ ตัวนี้แล้วก็ราคาไม่แพงอยู่ในช่วงประมาณสามร้อยกว่าบาทถูกมากก็ลองเอาไว้เป็นทางเลือกเราไม่ได้ใช้งานเป็นอาชีพใช้เพื่อการเดินทางการท่องเที่ยวการกิจกรรมสันทนาการอะไร เล็กๆน้อยๆแต่ถ้าใช้เป็นอาชีพจริงๆใช้ส่องเยอะๆจริงๆแนะนำเป็น แบบสองตา binocular สองตาเลยจะดูสบายตากว่าแล้วก็ดูยี่ห้อที่มันเป็นเรื่องเป็นราวแต่ถ้าใช้อย่างที่บอกนะฮะไปเที่ยวไปอะไรฉับฉวยนานๆทีหรือติดรถไว้ เผื่อใช้งานฉุกเฉินแค่นี้เหลือเฟือแล้วครับ มีอะไรขึ้นมาก็ไม่ต้องเสียดายกันมากมาย ขอบคุณที่ติดตามนะครับรบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ